ดุจมหาธารา
เป็นเพลงที่แต่งโดย พี่บอยกฤษยพงศ์นะครับ แล้วก็จริงๆวันนี้พี่บอยเราเป็นพิธีกรนะครับ <laughs> ว่าคุณจะถามผมเชิญครับเชิญครับ ขอไมค์หนึ่งอันนะครับ
ในที่สุดก็มีหนุ่มหล่อยื่นไมค์มานะคะนึกว่าจะได้ไมค์จาก Stamp ซะแล้ว
โชคดีไปนะครับ
นะคะสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็พี่ๆศิลปินทั้งสามท่านด้วยแนะนำกันก่อนกับเพลงเมื่อสักครู่เพลงดุจมหาธารานะคะเป็นการทำงานร่วมกัน
ใช่ครับ ใช่ครับของวง ทรี เอ เอ็ม ครับ
ทรี เอ เอ็มครับ
ก็คือมีคุณบอยกฤษยพงศ์นะครับมีพี่
ค่ะ ค่ะ
BoyTrai มีผม
อ่า
Stamp แล้วก็มี คุณอุ๋ยบุญเบลสครับ
อ่านะคะแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์ใส่ในเพลงขอทราบแรงบันดาลใจสั้นๆจากพี่ BoyTrai นิดนึงค่ะพี่
เอ่อก็จริงๆเพลงนี้เหมือนเราเราประมูลได้นะแล้วก็เอา
ค่ะ
ได้เงินตอนนั้นเอาไป ไปช่วยน้ำท่วมเหมือนกัน
คือมีงานหนึ่งที่เราทำ หารายได้ให้กับน้ำท่วมภาคใต้ตอนนั้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
คือต้องเล่าก่อนว่าวง ทรี เอ เอ็ม เนี่ยเป็นวงเฉพาะกิจแล้วก็เป็นวงที่ก่อตั้งเพื่อทำงานกุศลเท่านั้น
อ่า ค่ะ
ใช่ครับใครจ้างเราไม่ทำ
ครับ คือใครจ้างเราไม่ทำ
ไม่ทำที่ไหนฟรีเรามา
ใช่ ที่ไหน
เราไป
อ่ะ
ได้ได้ได้ทำการกุศลพี่บอยก็จะเรียกพวกเรามารวมกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันหนึ่งมี
นะ
มีมีการประมูลกันว่า เราจะเอาของที่ที่เรามีมามามาหารายได้ปรากฏว่าพวกเราไม่มีอะไรเลยนอกจากว่าเราอยากจะประมูล
ค่ะ
ขอแต่งเพลง
ขอแต่งเพลงแล้วกัน
ขอแต่งเพลงอ่ะ
ใช่ครับก็มีคนประมูลแล้วก็ขอให้เราแต่งเพลงนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ อ๋อใช้เวลานานไหมคะพี่
อันนี้ต้องถามพี่บอย
ครับก็ตามสไตล์พี่บอยก็ไม่นานครับ
ไม่นานนะพี่บอยนั่งคิดแวบเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่แต่ตอนนี้เขาโรงพยาบาลไปแล้ว <laughs> วันนี้เลยมาไม่ได้
ตอนนี้จริงๆจริงๆตามหลักพี่บอยต้องมาร้องด้วยฮะแต่ว่าตอนนี้ยัง
ค่ะ อ่า ป่วยนะคะ
ตรวจช่องท้องอยู่
อ๋อก็ขอให้พี่บอยหายไวๆเนาะ
ใช่
มีน่าสนใจท่อนหนึ่งมีฮิปฮอปเอาเอาใจวัยรุ่นยังไงคะอุ๋ย ยังสับสนนิดๆค่ะ
ก็ วันนั้นพี่บอยนั่งเขียนเพลงนี้อยู่ครับแล้วผมอยู่กับ Stamp พอดีครับพี่บอยก็อ้าวเข้ามาเดี๋ยวนี้อยู่ด้วยกันแล้วช่วยกันทำเลยแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ลองดูพี่บอยเฮ้ยไหนๆช่วยเขียนแล้วช่วยแรปด้วยเลยแล้วกัน
ค่ะ
ก็ลองดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่า เพราะว่าก็อาจจะแปลกๆครับเพลงร้องให้ในหลวงแล้วมีท่อนแรปอะไรอย่างนี้ก็ลองดูปรากฏว่าพี่บอยก็ชอบ
ค่ะ
happy ครับก็เลยได้ร่วมงานกันนี่แหละครับ
อ่า กลมกลืนของจองดีนะคะ
ครับผมครับ
ได้ค่ะขอบคุณทั้งสามท่านอีกครั้งนะคะขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือให้บทเพลงเพราะๆเฉลิมพระเกียรติอีกหนึ่งรอบค่ะ
ขอบคุณครับ